เริ่มแล้ว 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 โปรยทานนะครับ โปรยทาน เริ่มโปรยทานแล้วครับ เอา เต็มที่เลย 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 บรรยากาศการโปรยทานนะครับ บวชนาค เอาแต่ตัวกระเด็นมา เอาแต่ตัวกระเด็นมาก็เอาละ โอ้ ตัวนี้ตัวห้างเว้ย บรรยากาศการโปรยทานเลย มีแบงค์ 20 แล้วเลย เก็บเอา กินเก็บเอา หลายคัก หลายคัก หลาย หลาย พี่น้องหลาย นั่งซื่อๆ ก็ได้แล้ว นั่งซื่อๆ ก็ได้แล้ว หมดยัง หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้ว เอา บรรยากาศโปรยทาน เอ้า ยังบ่ทันหมดอีก